พระบรมราโชวาท การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม และบ้านเมืองใด ให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบครัน เหมาะสมทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้น ก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด พระบรมราโชวาท ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนของเรามีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คน มีนายกฤษณะ เนาวงศ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยครูมืออาชีพและชุมชนมีส่วนร่วม ได้มีการวางแผนงานตามกลยุทธ์ในการบริหารจัดการ ผ่านการวิเคราะห์ สวอต เพื่อหาจุดแข็ง จุดอ่อน และดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ มีการตรวจสอบงานที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และนำผลของงานมาปรับปรุงการดำเนินงานอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่เป้าหมายหลักคือผู้เรียน โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา ได้ตระหนักในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน มาใช้เป็นหลักในการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยการระบุเป็นหลักสูตรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง มีวิสัยทัศน์ พันธกิจของโรงเรียน พร้อมได้กำหนดเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า แหล่งเรียนรู้สู่ความพอเพียง บูรณาการให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีความตระหนัก เห็นคุณค่า และปฏิบัติได้จริง พร้อมขยายผลสู่ชุมชน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรม ตามบริบทและเอกลักษณ์ของโรงเรียน พร้อมมีแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน โดยจัดกิจกรรมครอบคลุมการบริหารจัดการ หลักสูตรการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม เป็นการฝึกประสบการณ์ รู้จักกระบวนการทำงาน และฝึกทักษะด้านอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบศิลป์วิทยา ได้จัดทำหลักสูตรเพิ่มเติม แผนการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้โครงงาน และตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข พร้อมนำเสนอผลการดำเนินงาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้จัดเป็นฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนตามความถนัดและความสนใจจำนวน สิบ ฐาน ดังนี้ ฐานที่หนึ่ง ฐานพอเลี้ยง เป็นฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ เช่น โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ ฐานที่สอง ฐานพอกิน เป็นฐานที่ศึกษาเกี่ยวกับการปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกผักสวนครัวในถุงพลาสติก หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ฐานที่สาม ฐานพอทำ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยชีวภาพ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ฐานที่สี่ ฐานพอดี เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชไร้ดิน ฐานที่ห้า ฐานพอใช้ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาอเนกประสงค์ สำหรับใช้ล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ ฐานที่หก ฐานพอเก่ง เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดทำขนมเบเกอรี่ ฐานที่เจ็ด ฐานพอมี เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรใกล้ตัว การปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ ฐานที่แปด ฐานพอได้ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับงานช่างพื้นฐาน เช่นการทำโต๊ะ เก้าอี้ กระถางวางต้นไม้ ฐานที่เก้า ฐานพอเพียง เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกไม้ผล การแปรรูปอาหาร ฐานที่สิบ ฐานพอออม เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการออมเงินกับคุณครูประจำชั้น แหล่งเรียนรู้ตามฐานที่ หนึ่งถึงสิบ เป็นการให้นักเรียนได้ศึกษาตามความถนัดและความสนใจ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ โดยจะมีครูเป็นที่ปรึกษา การวัดและการประเมินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วัดผลและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย ได้แก่ การสังเกต การสัมภาษณ์ การทำแบบฝึกหัด ใบงาน การทดสอบ การปฏิบัติตามภาระงานที่มอบหมาย เช่น ชิ้นงาน กระบวนการทำงานกลุ่ม เน้นการประเมินตามสภาพจริง เนื่องจากนักเรียนมีความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดการประเมินตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และให้มีการวัดผล ประเมินผลเป็นระยะ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงแก้ไข รายงานผลให้ผู้ปกครองทราบ และร่วมกันปรับปรุงแก้ไข พัฒนา ทั้งผู้สอนได้ประเมินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่บูรณาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำผลไปปรับปรุง พัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดแสดงเผยแพร่ จัดนิทรรศการ ประกวดโครงงาน และการนำผลงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้